กราบคารวะอาจารย์หมอเขียวที่เคารพอย่างสูง กราบคารวะครูทุกท่าน เจริญธรรมพี่น้องหมู่มิตรทุกท่านค่ะ ชื่อนางสาวพวงเพ็ญทองเย็นชื่อเล่นชื่ออาค่ะ อายุ 34 ปีอยู่ที่จังหวัดสงขลาเป็นผู้พบคุ้นสวนป่านาบุญ2ก็ชื่อทางธรรมชื่อเพ็ญเพียรพุทธขึ้นได้มา ตอนที่ขึ้นไปภูผาครั้งนี้ค่ะก็ มันมีความรู้สึกตอนที่ได้ชื่อมันแบบโห รู้สึกตอนแรกเราก็รู้อยู่แล้วว่าอาจารย์เราไม่ธรรมดาแต่พอเห็นชื่อแล้วมันโห อาจารย์เราไม่ธรรมดาเพราะว่าชื่อเนี้ยที่จริงอ่ะไม่ได้เคยมีความคิดว่าอยากจะขอชื่อเพราะรู้สึกว่าเอ้ยเรายังดีไม่มากพออ่ะเรายังไม่ดีพอที่จะขอชื่อแต่พอการได้ไปฟังไปคุยกับพี่ท่านหนึ่งอะค่ะทำให้อารู้สึกว่า อยากจะลองขอชื่ออาจารย์ดูแล้วก็กล้าที่จะไปขอชื่อแล้วพอเห็นชื่อตัวเองนี่แบบ โอ้ ทำไมอาจารย์รู้สึกแบบโหอาจารย์ไม่ธรรมดาเลยอะ ค่ะเพราะว่าการที่อาได้ชื่อนี้มาเพราะว่าอามีความศรัทธาแล้วก็ มีความรู้สึกว่า ได้พลังความกล้ามาจากการได้คุยกับพี่ท่านนั้นนะคะ ทีนี้อันนี้คือเรื่องเล่านะคะแต่ที่การบ้านที่จะมาส่งก็คือว่า หลังจากกลับมาจากภูผาเนี่ยมันก็มีเรื่องที่แบบ เหมือน ยังไงคะเป็นสิ่งที่มาลองเราเนาะลองใจเราซึ่งเราก็ไม่ได้สอบผ่านเต็มร้อยนะคะ ก็มีเหตุการณ์ ตอนนั้นก็ปิดร้านแล้วเนาะกลางคืนเราก็ปิดร้านแล้วก็ขึ้นมา อาบน้ำอะค่ะมาดีท็อกแล้วก็อาบน้ำทีนี้อยู่ในห้องน้ำแม่ก็เรียกค่ะเราก็ไม่ได้ยินอะแล้วแม่ก็เลยขึ้นมาเคาะประตูห้องก็แม่ก็ค่อนข้างที่จะอารมณ์เสียโวยวายอะไรเงี้ยแบบทำไมไม่ได้ยินเรียกตั้งหลายครั้งอะไรเงี้ยค่ะเราก็บอกว่าอ๋อก็ปิดประตูแล้วก็ขึ้นมาฟังอาจารย์อะไรเงี้ยแล้วก็ดีท็อกไปด้วย ก็สักพักหนึ่งก็มันมีความไม่พอใจในน้ำเสียงแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ล้างไปสักพักแป๊บหนึ่งพี่สาวโทรมาต่อว่า <laughs> ก็โดนต่อว่าให้ไปตั้ง10 กว่าวันแล้วนะทำไมยังหลงงมงายแบบเดิมทำไมไม่รู้จัก <laughs> ทำไมไม่รู้จักปรับปรุงตัวเองทำไมเป็นแบบนี้ศึกษาอย่างอื่นบ้างไหมเอาแค่พอดีได้ไหมมา เป็นชุดเราก็มีความรู้สึกแบบ ถ้ามันแตะหมู่กลุ่มแตะอาจารย์นี่มันจะไม่พอใจมากค่ะมันรู้ตัวตัวเองคือแบบไม่ได้แต่อาจารย์มัน จะไม่ชอบใจอะค่ะ ทีนี้ความรู้สึกกิเลสมันก็บอกทันทีเลยสงสัยแม่ต้องโทรไปกิเลสบอกว่าแม่ต้องโทรไปฟ้องพี่แม่เลย <laughs> แล้วพอมันคิดแบบนั้นนะคะมันก็ปรุงไปเรื่อยค่ะพอลงไปด้านล่างแม่ก็บ่นอีกพอเจอคำบ่นของแม่อีกทีนี้แหละค่ะมันไม่พอใจค่ะมันเดินออกจากบ้านไปเลยค่ะ <laughs> เดินออก ไปนั่งนิ่งอยู่พักนึง แป๊บเดียวค่ะแล้วแม่ก็คิดขึ้นได้เฮ้ย ทำไมทำตัวแบบนี้เนี่ยทำไมเราเป็นแบบนี้ ที่กับคนอื่นมันก็คิดได้ว่ามีเหตุการณ์ที่แบบคนอื่นทำเราอ่ะเขายิ่งไม่ดีกับเราอ่ะเขายิ่งไม่ชอบเราเรายิ่งทำดีกลับไปทำดีกลับไปให้มากๆแล้วทำไมกับแม่เราไม่พิสูจน์ตัวเองก็เลยคิดได้แม่เป็นห่วงเรานะ แม่บ่นแบบนี้ก็เลยโอเคเดินข้ามถนนกลับไปแล้วก็เข้าบ้านไปทีนี้ทุกครั้งที่มีปัญหากับแม่หรือว่ากับพี่อ่ะคนที่จะช่วยล้างเรื่องแม่เรื่องพี่ได้ดีสำหรับอาก็คือต้องคุยกับแม่ไก่พอคุยกับแม่ไก่แม่ไก่ก็ให้ปัญญามาพี่ก็บอกว่าแม่เป็นห่วงเรานะที่แม่ขึ้นมาเคาะประตูเรียกแล้วแม่ไม่ได้ยินเสียงตอบกลับเราไปอะไรอย่างเงี้ยคือพี่ก็เป็นห่วงเราคือเขาไม่รู้ว่าเราอ่ะ เขาคงคิดว่าเราหลงงมงายคือ มันก็เยอะจริงๆอะค่ะถ้าเรามองกลับไป เราไม่เข้าข้าง เยอะจริงๆอะค่ะ เคยมีคำพูดหนึ่งที่ทำให้ คนในครอบครัวคือแบบ ดึงหนูกลับมากๆเพราะคำพูดนี้ของหนูคือหนูวันหนึ่งหนูก็เดินไปบอกแม่ว่า แม่ถ้าสิ้นแม่แล้วอะร้านนี้หนูก็ไม่เอาแล้วนะสมบัติอะไรเนี่ยหนูก็ไม่เอาแล้วนะให้แม่แบ่งให้พี่ๆได้เลยแต่หนูอาจจะอยู่เป็นเพื่อนแม่นี่คือหน้าที่ของหนูคืออยู่เป็นเพื่อนแม่ แม่ก็ไม่ได้พูดอะไรนะคะแม่ไม่ตอบอะไรกลับมาเลยแต่สิ่งที่พี่มาบอกเราก็คือ แม่เสียใจนะที่เราพูดแบบนั้นไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็แบบเอ้าเราไม่รู้เลยว่าแม่เสียใจแต่เพราะเรารู้สึกว่า ในใจเราอะคือ ไม่อยากเอาแล้วมันรู้สึกว่านี่คือภาระ นี่คือสิ่งที่ ไม่ได้อยากได้แต่ว่ามันต้องทำไปเพราะว่าหน้าที่อะคือดูแลแม่อะคิดแค่ว่าหน้าที่คืออยู่เป็นเพื่อนแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้พอเรามาได้คุยกับพี่อะค่ะเราได้รู้ว่าอ๋อสมบัติทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นร้านหรือว่าอะไรมันไม่ได้สำคัญเท่ากับสมบัติชิ้นนี้อะค่ะที่มันคือเราอะสำหรับแม่แล้วเราคือสมบัติที่มีค่ามากสำหรับท่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะการที่เราไปบอกว่าสิ่งที่ท่านพยายามทำมาให้ตลอดทั้งชีวิตของท่านอะแต่เราจะไม่รับนะเราจะไม่เอานะ มันก็คงมีผลต่อจิตใจท่านมากอะค่ะ พอมันได้เข้าใจเข้าใจแม่แม่คงแบบ มีความรู้สึกแบบ กับคำพูดเราอะที่แบบเราไม่ได้เห็นค่าสิ่งที่เขาทำให้เลยแต่พอหมดค่าหมดท่านแล้วเราจะขอไปอยู่กับอาจารย์นะ <laughs> อะไรแบบนี้ท่านก็คงรู้สึกแบบไม่โอเคเท่าไหร่เนาะเราลืมมองมุมนี้ไปว่าท่านอะไม่ได้รู้แบบท่านไม่ได้เข้ามาตรงนี้ท่านไม่ได้รู้ว่าสิ่งที่เราได้อะมันมีค่ามากกว่าสมบัติใดๆในทางโลกเลยท่านก็อาจจะไม่เข้าใจ ค่ะนั่นแหละค่ะ ทีนี้หลังจากได้คุยกับพี่กับเพื่อนแล้วมันก็ได้เห็นความ สงบลงของเราอะค่ะที่มันได้เข้าใจมุมของคนอื่นมากขึ้น แต่ก็ยังเห็นว่า ทุกครั้งที่แม่บ่นหรือแม่พูดไม่ดีกับเราอ่ะคือ มันจะมีความรู้สึกว่าเสียงบ่นแม่ก็คือเสียงบ่นแม่หลังๆมันจะแบบรับได้มันจะไม่มีปฏิกิริยามากแต่วันนั้นที่ อามีปฏิกิริยามากค่ะอาจับได้ว่าเพราะว่าไปทานสองมื้อคือแบบไม่ได้ทานแค่ให้อิ่มนะ ทานแบบ ตามใจกิเลสเลยค่ะทานจนอิ่มแบบ อิ่มมากค่ะแล้วความรู้สึกที่จับได้คือหลังจากที่เราทานจนอิ่มมากมันไม่ได้มีแค่นั้นอะผลคือ การสิ่งที่มากระทบกับเราอะค่ะมันทำให้เราแบบ เหมือน มันเจออะไรแล้วมันกระเพื่อมอะค่ะมันไม่นิ่งเหมือนเดิมอะค่ะความรู้สึกที่จับได้ก็คืออ๋อ มันกระเพื่อมเนาะมันล้างยากกว่าเดิมเนาะ อ๋อกิเลสจากการไปทานสองมื้อมันทำให้กิเลสโตแบบนี้นี่เองก็ได้คุยกับพี่ท่านหนึ่ง ตอนที่ไปภูผาก็บอกท่านว่ามื้อเดียวอาเคยคิดว่าทำได้แล้วนะแต่ก็มาช่วงหลังๆอาจจะไม่รู้ทำไมมันต้องกินอ่ะมันแบบขอนิดนึงนะผลไม้สักชิ้นอะไรสักหน่อยก็ยังดีอะไรอย่างเงี้ย มันรู้ว่าเรายังทำไม่ได้ก็คุยกับพี่ว่าแล้วอาควรจะแก้ยังไงอาควรจะเดินทางไหนต่อท่านก็บอกให้ตั้งศีลกลางหมู่นะ ลองดูอาบอกแล้วตั้งศีลกับพี่ไม่ได้หรอท่านบอกว่าพลังมันไม่พอให้ไปตั้งศีลกลางหมู่นะก็ค่ะวันนี้อาก็จะมาตั้งศีลเรื่องการทานมื้อเดียวค่ะ อาอยากจะใช้ตัวเองพิสูจน์สิ่งนี้ดูว่า อาขอตั้งศีล ด้วย ความตั้งใจจริงของอาในวันนี้นะคะอาอยากจะพิสูจน์สิ่งนี้ ตั้งศีลกับอาจารย์หมอเขียวกับครูทุกท่านแล้วก็กับพี่น้องหมู่วิดีทุกท่าน อาขอตั้งศีลการทานมื้อเดียวเป็นเวลา1 เดือนนะคะ ก็การส่งการบ้านของอาก็ประมาณนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะก็ขออนุโมทนาสาธุกับน้องอาด้วยนะคะในการตั้งศีลมื้อเดียวค่ะ ก็ ลองดูนะคะเดี๋ยวก็จะเขาจะขึ้นรถไฟมาเป็นขบวนเลยค่ะ ก็จะวิ่งชนน้องอาในหลากหลายรูปแบบก็ลองพิจารณาดูลองตั้งรับดู แต่ถ้าเราเข้มแข็งพอเราสู้ไหวเรา ก็ชนะ วันไหนล้มก็ไม่เป็นไรอย่าไป เอาเป็นเอาตายกับเขา ถ้าวันไหนล้มก็เริ่มใหม่ ไม่ต้องไปเอาเป็นเอาตายว่าต้องถ้าพอเราคิดว่าต้องเนี่ยเขายิ่งรุมเราเลยนะ เขายิ่งรุมเราเลยแหละ <laughs> อย่างเหมือนของพี่อะตอนที่เลิก ตั้งใจเลิกเนื้อสัตว์เลิกปลาเด็ดขาดเนี้ย โอ้ยเพื่อนมาทอดปลาอยู่ข้างห้องอะ ต้องไปเคาะหน้าต่างเขาอะบอกขอดูหน่อยว่าปลาที่ทอดอะคือปลาอะไรทำไมมันหอม มันมาขนาดนั้นเลยนะถ้าเราแบบเหมือนไปแบบ ไปเอาเป็นเอาตายกับเขาอะแต่เราตั้งแบบตั้งสบายสบายแต่เรามีสติอะค่ะ ก็ประมาณนี้ ก็อย่างเรื่องแม่ก็เหมือนกันก็อย่างที่น้องอาคิดอย่างที่แม่ไก่บอกนั่นนะก็คือโอเคใช่ใช่เลยค่ะ อันนี้รู้จักตัวเองรู้ความรู้สึกของแม่นะคะความรู้สึกของแม่ที่ทำ ที่หาสมบัติไว้ให้ลูกเงี้ย พอเราบอกลูกว่าเนี่ยแม่ ทำอย่างนี้ไว้นะเอาไว้ให้ลูกนะนู่นนี่นั่นแล้วเขาบอกว่า ไม่หรอกไม่เอาหรอก ไม่ต้องหาไว้ให้หรอกเดี๋ยวหาเองหาเองได้ มันมีความรู้สึกว่าใจเราโอ้ย นี่เรามีน้ำใจเราอุตส่าห์เราพยายามนะ ทำไมเขาไม่เห็นคุณค่าของเราเลยนะอะไรประมาณเนี้ยคืออันนี้เข้าใจเลยที่น้องอาพูดเข้าใจแม่เลยนะแล้วเรามาคิดว่าโอ้ยนี่เราพยายามเราขยันเราอดออมเรา นู่นนี่นั่นนะ ทำไมลูกมองไม่เห็นเลยเนี่ยเรานี่มีความรู้สึกว่าโอ้โหมันเป็นความภูมิใจมากเลยนะเราทำหน้าที่แม่ของเราเต็มที่แล้วนะ แล้วก็จะบอกลูกตลอดเวลาเลยว่า ตอนนี้แม่ทำหน้าที่ของแม่ครบสมบูรณ์แล้วนะหน้าที่ของคนเป็นแม่ถ้าเวลาแม่ไปนี่แม่ไม่ห่วงอะไรเลยนะแล้วนี่เขาก็บอกไม่ต้องพูดหรอกเรื่องสมบัติอะเขาหาเองเขาหาเองได้ไอ้เราก็ว่าอ้าวแล้วเราอุตส่าห์เหนื่อยนั้นเนี่ย <laughs> ทำไมก็ไม่เห็นค่าอันนี้ก็ต้อง เหมือนที่น้องอาว่ามันต้องฉุกคิดนิดนึงคือรักษาน้ำใจ ไอ้ว่าเราจะเอาหรือไม่เอานั้นมันอีกเรื่องหนึ่งมันคืออนาคตมันคืออนาคตที่ยังมาไม่ถึง ค่ะก็เป็นกำลังใจให้ค่ะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะพี่โสพอพี่โส พูดชี้ตรงนี้อะก็แบบมันเหมือนตอกย้ำเราเนาะว่าใช่แม่ท่านก็หวังดีอะท่านรักเรามากเนาะที่ท่านทำให้อะท่านคือท่านอยากให้เราสบายท่านอยากให้เราได้สิ่งที่ดีๆอะค่ะขอบพระคุณค่ะพี่โส
เชิญน้องออนค่ะ
อนุโมทนากับ น้องอานะคะ เพนเพียรพุทธนะคะ บำเพ็ญไปนะคะแล้วก็เพียรล้างกิเลสไปนะคะก็จะได้พุทธะเกิด <laughs> อันนี้เป็นชื่อนะคะโอ้เป็นชื่อที่ดีมากเลยนะคะอนุโมทนาด้วยนะคะที่ได้ชื่อดีมา ค่ะ
ค่ะพี่
แม่ก็มีกิเลสของแม่เนาะเราก็ <laughs> แต่เราก็ต้องดูกิเลสของเรานะคะว่าเราอยากได้อะไรจากแม่หรือว่า ส่วนที่ท่านทำมันก็เป็นสิ่งที่เราจะได้รับนั่นแหละ มันก็เป็นสมบัติของเรานะถ้าเรารับด้วยความยินดีเราก็อยู่ได้ด้วยความยินดีนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะตั้งศีลจะกินมื้อเดียว จากที่น้องอาเล่ามาน้องอาบอกว่าเพราะว่าอาไปกินสองมื้อมันทำให้กิเลสมันโต พอกิเลสมันโตมันก็หงุดหงิดเหมือนหงุดหงิดง่ายคือมันได้ดั่งใจมาไงคะอันนี้ก็เป็นตัวที่อาจจะได้เอามาล้างนะคะล้างความได้ดั่งใจของเราค่ะอนุโมทนานะเป็นกำลังใจให้ค่ะไปลองไปจับตัวนี้แหละเราพอมากินมื้อเดียวมันจะมีหลายตัวมาทดสอบเหมือน พี่โสว่า <laughs> อาก็จะได้ตัวที่จะบำเพ็ญเยอะแยะเลยค่ะเดี๋ยวมันก็จะมากระซิบข้างหูนะจะมีเพื่อนสองหรือเปล่า เราก็ล้างไปนะคะถ้าเขามา มันก็จะทำให้เราตาดีขึ้นค่ะค่ะอนุโมทนาด้วยค่ะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะพี่ออ
ค่ะเราจะไปที่อา พันธิวานะคะ
เชิญน้องอีทค่ะ
ไม่ทราบว่าพี่อีทอยู่หน้าจอหรือเปล่า
ถ้าน้องอีทสะดวกก็เปิดกล้องนะคะถ้ายังไม่สะดวกไปที่น้องแทมก่อนไหมคะ
ค่ะถ้าน้องแทมสะดวกน้องแทมก็เปิดกล้องขึ้นมาเลยค่ะ อ๋อเป็นน้อง
น้อง
<laughs> เป็นน้องเจี๊ยบนะคะ
เลยค่ะ
อ๋อขออนุญาตสลับคิวค่ะตอนนี้อยู่บนรถอยู่ค่ะ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวถึงบ้านค่อยส่งค่ะสาธุค่ะ
ได้ค่ะถ้างั้นเราก็ไปที่อาหุยนะคะ
ก็เรียกว่าบอกว่าแม่ไปอาบน้ำเลย
อ๋อ <laughs> ได้ยินอารวมเสียงอารวมอารวมจะส่งการบ้านไหมคะ
อ๋อ เมื่อกี้เรียกแม่บ้าน
ค่ะ เอาเดี๋ยวนะปิดไมค์ แต่ที่ไมค์ค่ะ หรือว่ายัง